คนต้องรอดูแกกับแฟนอะตอนเนี้ย
โอ้ยอย่าเรียกแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบ
เราเรียกว่าอะไรลูก
อะไรอ่ะต้องเรียกว่าอะไร
roommate
เอา roommate โอ้ตายได้เดี๋ยว
เขาบอกว่าเราอาภัพรัก
โอเค
อืม
ถ้าเรามีแฟนอะเดี๋ยวต้องเลิกลาเขาก็พูดผมเป็น roommate ของแพทครับ
อ๋อ
เฟอร์รารี่แลมโบกินี่
เออ
อ่า
ไปไง
จนเวฟ125ผมก็ไม่ติด
เออ
ชอบมากเวลาแบบไปไหนแล้วตำรวจเรียกโอ้โห
แล้ว
มันตื่นเต้นดีมันมีอะไรนะตื่นเต้นดี
สเปคเลย
เราคิดว่ามันหมดแล้วอ่ะ
อืม
เราก็บอกให้เขาอ่ะเดินออกจากเราไปได้เลยแต่คนที่ขอเราไม่ใช่เขาแต่เป็นลูกเราเขาพูดเลยว่าแม่อย่าเลิกแม่อย่าเลิกคุยได้ไหม
อืม
เวลานางเจอนะผู้ชายอย่างเงี้ยนางเป็นแม่สื่อซึ่งกันและกัน
ใช่ผัดกัน
ผัดกันเหรอ
ผัดกัน
เออ
ในช่วงแบบจังหวะแรก
ตอนแรก
อืม
เขา
แต่หลังๆ
เปิดให้เรา
อ๋อ
อ๋อแต่ช่วงนี้
เราอยากเปิดให้เขาแต่เราได้
ได้เอง
ได้เอง
เอง
เออ
<laughs> นี่ไงเออ
กลายเป็นใน TikTok อ่ะคนต้องรอดูแกกับแฟนอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยอย่าเรียกแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบ
เราเรียกว่าอะไรลูก
ทำไมอ่ะต้องเรียกว่าอะไร
roommate
เอา roommate โอ้ตายได้เดี๋ยวถามหน่อยเออ
โอเคเพื่อนร่วมห้อง
roommate
เพื่อนร่วมห้อง
roommate
ยังดูดิ
อ่าฮะ
จริงๆแพทก็พูดกับเขานะ
roommate
ไม่แพทพูดกับเขาด้วย
บอกว่า
อ่า
เธออย่ามัดแฟนเฟิร์น
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบ
อ๋อ
เออ
เพราะดูดวงเป็นคนดูดวงตลอด
เออ
อ่า
เขาบอกว่าเราอาภัพรัก
โอเค
อืม
ถ้าเรามีแฟนอะเดี๋ยวต้องเลิกลา
ต้องตามนั้น
อืม
บอกเขาไปเขาเชื่อไหม
เขาก็เชื่อเขาก็เชื่อ เขาก็พูดผมเป็น roommate ของแพทครับ
อ๋อ
เขาก็เชื่อ
เขาเชื่อ
อายุเขาปีนี้เท่าไหร่
ปีนี้เขาอ่อนกว่าน้าพี่คะ
ประมาณ23
23เหรอ
เขายังไม่เป็นจะเพศเลยแพท
23
เธอ 23เหรอ
อ๋อแพทเอ้ย
โทษนะเบญจเพสมันเกี่ยวอะไรกับความรัก
นี
อ๋อ่ แสดงว่ารู้จักเขาตั้งแต่20เหรอ
Yes sir
19
19
เนี่ยแกคือเอชุติมา
โอ้โห
ไม่ใช่
แกคือเอชุติมา
จริง เนี่ย
ต่อจะให้ใช่แล้ว เรา happy ชีวิต
อ่
เออจริงไง
เรา
าอ่า
ก็ happy ไง
happy อ่ะ
แต่มันยังเด็กอ่ะ
เออ แต่23ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ไม่คือทุกคนน่ะอย่าไปมองอายุเพราะแพทตอนแรกแพทก็ติดอายุ
เออ
อ่า
คือตอนแรกที่ดิวเลยเนี่ยตอนแรกที่ดิวตั้งใจเอามาดิวมาออกรายการ
อ่า
เห็นว่าทรงมันตลกดี
แต่
เออ
อ่าฮะ
เสร็จอุ้ย มันน่ารักดีแต่ติดใจตรงว่า
อืม
ขอถามอายุหน่อย
อ่า
อืม
เฮ้ยห่างกับเรา14 ปีเรานั่งนับเลย
โอ้ยเกินรอบอีกอ่ะ
อ่าฮะ
คือในใจคือ
10 นิ้วไม่พอ
นิ้ววิ่งมันนิ้ววิ่งไม่พออ่ะ
นิ้ววิ่งเลย
เออดิวเอง
นิ้ววิ่ง
เออ
เออ
ให้นับแล้วกัน
อ่า
เอ อ
ก็ส่งรูปนับไป
อ่า
แต่
อ่าฮะ
ยังไง
ปิดท้ายด้วยรูปเราหน่อย
เราใส่บิกินี่ด้วยวู้ทำท่า
โอ้
เพราะว่าแพทกับน้ำมันคนละสไตล์
อย่างงี้
อ่า
อันนี้เขามันสายแบ
อ่
ล
แกไปเจอเขา
า
สวยเซ็ก
ที่ไหน
เจอที่ไหน
เจอในรายการ YouTube ของเอ็มเอื้อ
อ่า
คือเราไปถ่ายรายการเหรอ
อ๋อเหรอ
แพทดูรายการ
ไม่ใช่ เลขาคนเก่าดูรายการ
ทรงเอ
อ่า แล้วก็
ไม่ติดอยู่แล้วไอเรามันทรงเออยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้วชอบอยู่แล้ว
เออชอบอยู่แล้ว
ชอบมากเวลาแบบไปไหนแล้วตำรวจเรียกโอ้โห
<laughs>
มันตื่นเต้นดีมันมีอะไรนะตื่นเต้นดี
สเปคเลยนะสเปคเลย
ทรงเอ
อ่า เอาครับผมอ่า
ทรงเอ ไอเราไม่ติดอยู่แล้วเรามันทุกระดับประทับใจ
เออ
แม่ผมมันคุณรู้อยู่แล้ว
มันใช่มันใช่
เฟอร์รารี่แลมโบกินี่
เออ
อ่า
เป็นไง
จนเวฟ125ผมก็ไม่ติด
เออ
ผมไม่ติด
โหเต็มถัง50 บาท
อีบ้า
ไม่ติด
ก็คือจริงๆ MV เพลงอีกี้ต้องเอาเราสองคนไปออก
ไม่ติด
เออ
ถึงจะเหมาะ
อีกี้ cover แพท
อ่า
โอ้จริง
เออเนี่ยอีกี้ตัวจริง
จริง อีกี้มันคือหล่อน
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยไป
ได้เลยนี่เลยใช่เลย
เชื่อไหมว่าเพลงนี้ออกลูกชายยังหันมาถามว่าทำไมเขาไม่เอาแม่ไปเล่น บอกเลสเบาได้ก็เบาลูก
โอ้โหเลสรู้อะรู้สไตล์แม่อะเออดูดิ
เล่นรู้เรื่องอ่ะ เออ
จริง
เออ
เออว่ะ
ไม่คือเขาอะอายุมันเป็นเพียงตัวเลขตอนแรกแพทติดแต่พอคุยไม่ใช่
อืม
อ่า
ด้วยความที่เขาอะไปเรียนอังกฤษ
เออเออ
อืมเด็กนอกเขาเด็กนอก
8 ปีเขาโตที่นู่นเลยค่ะ8 ปีเพราะ
อ๋
โอ
เขาไปตั้งแต่เขายังเด็ก
้
อ
อืม
แล้วเขาทำงานส่งตัวเองเรียนเขาเป็นหนุ่มอังกฤษ8ปีเต็มๆ
ครับ
อืม
แล้วเขาอยู่กับเพื่อนแล้วเขาต้องดูแลตัวเองเพราะนั้นน่ะ
อืม
เขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่ลูกแง่
อืม อืม
อืม
เพราะนั้นเขาไฟท์กับตัวเองมากๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
พอมาอยู่กับเรา เขาเปลี่ยนอะ
อืม
อืม
คือแพทบอกไม่ต้องเปลี่ยนคือแพทไม่ได้จะให้เขาเปลี่ยนนะ
อืม
เพราะเราต้องการชอบเราชอบแบบอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขาจะอยู่กับเราไม่ได้เพราะแพทอะ
อ่า
อาจจะพูดว่ายืดหยุ่นแพทไม่ยืดหยุ่น
อืม
แพทเอาตัวเองเป็นหลัก
อ่า
อืม
ลูกยังต้องหมุนรอบเราเลยอะ
เออ
อ่า
คุณเป็นใคร
อ่าฮะ
ผมไม่หมุนรอบคุณอยู่แล้ว
แพทเอาตัวเองเป็น
อืม
เป็น center
center อ่า
ไม่ได้หมายความไม่ดีนะคือแพทมีเวลาที่แน่นอนเช่นแพทตื่น 6:05 น.ทุกวัน
โอเค
อืม
ถูกไหมคะแพทนอน2
อืม
ทุ่ม 3 ทุ่ม 35 นาทีทุกวัน
อืม
โอ้
ทำไม
มันจะ
โห
ต้องมีเศษห้าวะทำไมไม่นอนสามทุ่มครึ่งวะพัด
เลิก
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ตื่นก็ต้องมีเลย
จริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอตื่น5
ช่วงหลับตา
เอา
นาทีอ่ะ
ช่วงหลับตาสามทุ่ม 15
ถามมัน
ทำไมต้องสามทุ่ม
จริง
35
35
เลิก
เลขสวย
อ๋อเลิกดีเหรอ
เลขสวย
ตื่นก็ตื่นเป็นเวลา
6:05 นาที
อ๋อเหรอ
เอาไปดูมาจากไหนว่าทำไมต้อง6:05
ก็เลข65มันเป็นเลขที่ดี
อีบ้า
อ๋อ
ไม่เข้าใจอ่ะ
ฟังมึงยังงงเลยเนี่ย
งงมาก
แล้วเสร็จพอเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเขาเห็นแล้วว่าโหอีนี่มันเป๊ะ
อืม
อ่า
อืม
คือถ้าเขาจะมาย้วยอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เขาจะต้องจากไปเหมือนหลายๆคนที่ผ่านมา
เออ
โอเค
เพราะ
เออ
คือเขาจะย้วยไม่
ตารางชีวิตตัวเองเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะ
หมด
มาก
มากแล้ว
เพราะแพทจะได้จัดการชีวิตได้ถูก
เออ
แพทมีลูกแพทไม่ได้จัดการตัวเองคือแพทตื่น
อืม ฮะ
6:05 น.แพทต้องเตรียมลูก
อืม อืม
อาบน้ำลูกเตรียมชุด
อืม
อืม
ลูกเตรียมของลูกถูกไหมส่งลูกเอาตัวเองไปทำงาน
ฮะ ครับ
ใช่
รอรับลูกมันเป๊ะมาก
เออเป็น
อืม
งานไหนจะวิ่งที่จะต้องเข้างานรายการแรกแพทต้องเริ่มตั้งแต่
ตาราง
8:20 แพทต้องเริ่มไม่เกิน 9:30 เพื่อแพทจะสตาร์ทอีกงานหนึ่ง 10 โมงแล้วเลิก 11 โมง
อืม
อืม
แล้วแพทมีเที่ยงเสร็จแพทขอเลิกไม่เกินบ่าย 2เพื่อแพทจะรับลูกตอน 2:30
อ่า
เนี่ยเป็นตารางเวลา
ตารางเลย
อ๋อตอนเฉพาะรายการเช้าแก
เป๊ะๆ ใช่
จันทร์ถึงศุกร์แพทเป็นอย่างนี้เลย
สามแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ
สามแล้ว
3 แล้ว
สามรายการตอนเช้า
คือรับลูก
โอ้
นางวิ่งวิ่ง
เสร็จแล้ว รับลูกเสร็จแล้วไงต่อน้องแพท
อืม
แพทก็เอาลูกไปเรียนพิเศษอีก
อ่า
อืม
แล้วมีงานต่ออีกไหม
แล้ว ไลฟ์ต่ออีกใคร
อ๋อมีต่อไลฟ์ต่อ
ใช่
คือแพทอย่างนี้ไงทีนี้ พอเขาอะเห็นอะ
ทั้งวัน
ใช่แล้วเขาปรับตัวตอนแรกเขาดูเชิงเขาก็เริ่มปรับ
ทำงานทั้งวัน อืม
นอน
เขาปรับยังไง
เลิกกินเหล้าดูดบุหรี่เลิกทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
อุ้ย
นอนหกนอนเท่ากันตื่นพร้อมกันสายกว่า1 นาทีก็ไม่ได้
เพราะว่าไลฟ์สไตล์จะได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
โอ้โฮ
พอเราไลฟ์สไตล์เหมือนกันนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงคุยกันมาได้ตอนนี้จะ2
สุด
ปีแล้ว
โอ้โฮ
อืม
แล้วหน้าที่เขาต้องไม่บกพร่องเพราะเราเป็นตัวอย่างว่าเราไม่เคยบกพร่องเลย
อา อืม
อืม
ในหน้าที่ของการ เป็นคนทำงาน
อืม
แม่
อืม
และลูก
ค่ะ
ของคุณย่า
อา
อืม
คือแพทครบ
รับผิดชอบชีวิตได้หมดอะเอา
เออจริง
แพททำได้
ง่ายๆ
อืม
ครบเพราะฉะนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเขาเข้ามาอยู่ถ้าเขาทำไม่ได้
มัน
อืม
แปลว่าเขาต้อง
ก็ไม่ได้
ก็
เดินออกไป
อืม
อ๋อ
เขาก็เลยที่บอกว่าปรับอ่ะเชื่อไหมเขาปรับจนแพทพูดว่าอะไรป่ะนับ
อืม
มึงเอามันไปเที่ยวด้วยดิ
อืม
สงสารคือเขา
ตอนคืนงี้
เพราะเขาไม่เที่ยวเลยตัดเลย
ตัดเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่มดเขาตัดเลยคือแพทรู้สึกว่าเขาวัยเดียวกันไอเนี่ยยัง
อ
เออ
เที่ยวอยู่
าๆๆ
เออโอ้ไอ้นี่มันไม่
สไลด์น้องหาน้องไม่เจอไม่เป็นไรสไลด์ไอจีเจอแล้ว
ว้าว
ไอเราก็เขาวัยเดียวกันน่ะเราก็บอกว่า
พี่แพ้แต่หนูเที่ยวตอนนี้แล้วอนาคตหนูจะไม่เที่ยวแล้วนะ
อ่
อา
แต่มันไม่เที่ยวตอนนี้อนาคตถ้ามันเที่ยวทำยังไง
า
หนูลูก
จริงมันใจแตกตอนแก่
เออเห็นไหมพี่มด
ทำไงอ่ะหนูอย่า
เออ
จริง
เอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น
อา
ไม่แต่
หนูคือเอ็กซ์ตร้า
อานี่แพทคุยมาสักพักแล้วนับได้คุยกับคนนี้บ้างเปล่าก่อนจะไปถึงแพท
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้คุยเลยเหรอ
ก็คือตอนนั้นน่ะจะแนะนำให้นับแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำเลย
ใช่ ถามผู้ชายผู้ชายชอบแบบไหนผู้ชายชอบแบบแพท
อา
ณปภา
โอ้ย
I choose you
<laughs>
It's me
ก็เลยน้ำ ก็เลยไม่ได้เลย
หนูต้องไปป้าย
ไม่ถึงเลยไม่ถึงน้ำ
มันไม่ถึงไง
อื่นแล้วลูก
เออเรียบร้อย
แต่ตอนนี้พยายามแนะนำเพื่อนข
ของเขา
องเขาให้ซึ่งเป็นฝรั่งเลยเป็นคนอังกฤษ
โห อา
ได้ไหมได้ไหม
ซื้อไมเคิล
ชื่อใหม่เขาติดอย่างเดียว
ยังไง
ติดอะไร
มันไม่พูดภาษาอังกฤษ ส่วนไอ้นั่นเขาเป็นคนอังกฤษเขาไม่พูดไทย
<laughs> โห ถ้า
เออ
แล้วตอนเจอคุยอะไรเมื่อยมือ
ภาษามือเหรอ
ไอ้บ้า
มันก็เกินไป น้ำก็ต้องคุยได้บ้างแหละ
บ้าเพื่อคนไทยให้มันสิ
จะไม่ได้ได้ยังไง
เออ
ไอ้แพท
ผู้ชายส่งข้อความมา
อ่าฮะ
มันส่งหาไอพี
อ่า
อ่าแปลให้หน่อย
เขาแปลให้หน่อย แปลเสร็จอ่ะส่งกลับไปหาไอ้นี่ว่าเขาพูดอย่างนี้
เออ
เหนื่อยอ่ะมันดูเหนื่อยปะ
กูตอบ เขาว่าอะไรดี
เออ
เออ
ไอ้นั่นก็ต้องนั่งพิมพ์
ส่งมาให้อีก
ส่งกลับมา
ส่งกลับเราต้องแปลเป็นไทยด้วยนะ
เออ
เออ
เราเวลามันห่างกันน่ะ
เวลามันอังกฤษกับเรามัน
เออ
อ๋อ
คือคนละครึ่ง
ใช่เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราบอกแล้วอย่าท้อ
อืม
เอาต่อสู้ Google Translate ใช้ไม่เป็นเหรอ
เพราะ
เออ
เดี๋ยวไมเคิลก็มา
เดี๋ยวภาษามันแปลไงมันผิดพลาดไง
มันแปลก็ปล่อยมันแปลไปเถอะ
ไม่แต่คืออีไมเคิลมันติดใจหนูแล้วเพราะตัวหนู
อ่าฮะ
ทำไมทำไมไม่โอ๊
หอม เพราะตัวหนูหอม
ย
หนูได้เสียเขาแล้วเหรอลูก
ยัง
เขาแค่ได้กลิ่นเขาแค่ได้กลิ่นคอหนูคือหนูจะ
แล้วเขาไม่ได้กลิ่นหล่อนอยู่ตอนไหนอะ
เขาเคยมา
เรียกเขาให้เขามาคุยใกล้
อ๋อ
เขาบินมายังเขาบินมายังน้ำ
ๆเดี๋ยวเขาจะบินมาละสิ้น
ฉันนึกว่าหล่อนได้เสียกับเขา
ไม่
ปีเนี้ย
แล้ว
ตัดเรื่องภาษาไปเขาชอบไหม ไมเคิลเนี่ยชอบนับไหม
แพท ask เขาเลยว่า you like my sister ไหม
อ่า ฮะ อ่า
เออ
Do you like her ไหม
อ่าฮะ
เออ
ขายยิ่งกว่าพี่แววกูงงมากกูงงมาก
เจ๊แววเป็นจัดการให้เขาบอกว่า
ใช่ไหม
I love her ละ
โอ้
อ่
ยไม่
I will
า
ธรรมดา
come on January ละ
สิ้นอ๋อ
เอาจะมามกราแล้ว
Yeah,
มกราหน้ามาแล้ว
I come ละ I will
นี่
เตรียมเลยหนูเตรียม
fly
เฝ้ารอเลย
เลย
อ่
เฝ้ารอ
I will fly
าเตรียมล่ามด้วยนะลูกเตรียมล่ามด้วย
หล่อนก็ต้องไปเลิกกับเด็ก
จะเป็นใครล่ะ
<laughs> น้องแพทนี่แหละ
เหรอไอ้นับยังไม่มีแฟนตอนเนี้ย
ยังโสดมีไหมล่ะมีไหมล่ะเจ๊
ไม่มีโสด
อืม
แววมีไหมล่ะ
ตอนนี้เจ๊แววสต็อกหมดแล้วคนขอเยอะมากเลยเออ
เออ
เออ
ไม่แล้วอยากรู้ว่าเข้ากันกับเรซซิ่งได้ดีไหม
คือเขาเข้ากับทุกคนได้จนทุกคนในบ้านน่ะรักเขาหมด
เออ
รักเขาหมายความว่าแม้แต่เนี่ยที่ทะเลาะกันนะคือเขาจะเป็นคู่ปรับกันนะสองคนนั้นอะ
อืม อืม
ไม่รู้ตีอะไรกันแต่เดี๋ยวก็ต้องรักกัน เพราะเวลาเขาดูแลอะเขาไม่ได้ดูแลแพท
อืม
เขาดูแลทั้งบ้านอย่างเช่น ตอนมีช่วงนี้ทำจมูก
อืม
แล้วจมูกต้องติดเชื้อ
อืม
เที่ยวหนักไงติดเชื้อ
อ่า ดื่ม
รู้ไหมว่าใครเป็นคนขับรถส่ง
อ่า
คุณเขา
อ๋
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อก็ดูแลด
คุณเขาขับรถขับเอาผาดให้อีนี่นั่งเลยนะ
ี เออ
เพราะว่านั่งพอร์ตไม่ได้เดี๋ยวมันกระแทกก็ต้องนั่งเอาพาร์
โอ้คุณนายเลยนะ อ๋อก็เลยต้องนั่งรถแบบว่านุ่มนวล
ขับเอาผาดให้นั่ง
อืม
ถึงปุ๊บเปิดประตูไฟฟ้าให้คุณหญิงเขาลง
อืม
ผู้ชายมาเต็มเลยแพท
เออ
นี่
หล่อมาก
โสด
เอ้ย
เห็นแล้วเสียว
นี่เป็นไง
ผู้ชายมา หนูหวัดดีพี่แพทหน่อยลูก
หนึ่ง หนึ่งสองสามโสด
เออสอนว่าขับพอสด้วยฮะเออนะฮะ
มีผัวแล้วค่ะโสด
ดูแต่ละคนสิลูก
เนี่ย
ดูของพี่ยงก็แต่ละคนใหม่ๆทั้งนั้นเลยลูก
เป็นไงเป็นไงแพทเป็นยังไงบ้างสแกนซิเป็นยังไงบ้าง
แพท
อ่า
อันนี้น่าจะเด็กไป อันนี้น่าจะคุก
หนูอายุเท่าไหร่กันมากสุด
อ้าว
อายุเท่าไหร่คะ
กี่ขวบ
มากสุดกี่ขวบ
พี่มดชอบอะไรอย่างเงี้ย
มากสุดเท่าไหร่นะ
21
21เอาไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เด็กเกิน
ไม่ได้เด็กเกิน
นับโอเคไหม 21
โอเค
<laughs> ถามนับเออโอเคไหมเออดู
ตอบแทน
เดี๋ยวมันจะสนุกเกิน
อ่ะ ยายนับเห็นเขาบอกมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะหล่อนเคยรักผู้ชายคนหนึ่งมากๆอกหักปุ๊บตัดผมแม่งทิ้งเลยเหรอ
จริง
อุ๊ย
นานยัง
อุ้ยทำไมไม่ต้องดัดจริตตอบลูกตอบจริงๆลูกมาเร็ว
หรอ
จริงหนูรักมากหนูก็เลยตัดผม
หรอ อันนี้เหตุการณ์นี้กี่ปีมาละ
พี่เนาะ ไม่นาน
ใคร
หรอ
แล้วแบบตัดผมให้ไปลอยแม่น้ำโขง
พี่แพทก็พอพี่แพทนั่นแหละแต่
พร้อมกัน
ไม่ใช่แล้วกูงงมากกูบ้ากูมูเตลูแล้วนะอีบ้าพี่น้องกูเนี้ย
ยังไงอ่ะ
อกหักแล้วตัดผมไปลอยแม่น้ำโขง
ทำไม
เฮ้ย
มีความเชื่อยังไงทำไมต้องตัดผม
ใคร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 แนะนำ
หนูไม่ได้ ยังไม่ได้อกหักยังไม่ได้เลิกค่ะแต่หมอดูบอกว่าให้ตัดผมไปลอยแล้วขอให้เจอคนดีๆสรุปเครื่องยังไม่แลนถึงกรุงเทพ
รักเขา
อ่าฮะ
เป็นยังไง
ผู้ชายไปแล้วแต่ว่าเราเข้ากันไม่ได้
คือรักเขาเป็นอย่างนี้เข้ามา
แรงมาก
อ่า
พร้อมกัน
โอ้ย
อ๋อ
เอาแต่เราก็เป็นอย่างนี้
ตอนนั้นเราเป็นอย่างนี้
อ่า
เออ
นี่
สวัสดีครับนาย
ได้เลยครับท่าน
สองพี่น้องเพราะว่า
เออ
สองพี่น้องเลยเหรอ
พี่น้อง
สองพี่น้อง
อ๋อได้แฟนเป็นตำรวจทั้งคู่
เออ
สวัสดีครับนาย
ได้เลยครับท่าน
แต่ผม
ยังไง
ไปตั้งแต่4 เดือนละ
<laughs> แล้วเนี่ย
ไอ้นี่เขายังหวัด
โอ้
อยู่ต่ออยู่ต่อ
ดีครับนาย
คู่นี้ก็แน่นอนจริงๆเลย
เสร็จไอ้นี่เขาก็เฮ้ยมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป
อืม
อืม
มันมีความเปลี่ยนไปก็เลยไปมูไปเปิดไพ่
อ่า
อืม
ทำอย่างไร
อืม
ให้เขากลับมา
อ๋อผู้ชายกลับมา
อ่า
ให้ผู้ชายกลับมา
อ่า
หมอดูบอกว่าต้องตัดผมแล้วไปลอยแม่น้ำโขง
อ่า
เออ ตัดผมสั้นเลยเหรอ
เอ๊ะ จริงๆอ่ะเป้าหมายของมันคือการตัดลอยเพื่อให้เขากลับ
อ่า
ไม่ลอยไปกับผมเลย ผู้ชายก็คือ
ไปจริงเลย
พี่แพทโทรมาถามอยู่ไหนจะถึงแม่น้ำโขงอะ
อ่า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 
จริงๆผู้ชายก็ไปเลย
แล้วพอลอยเสร็จปุ๊บเครื่องยัง ผู้ชายเลิกเลยเหรอ
จริงผู้ชายคือไปเลยไป
เพราะว่าเขาบอกว่าการไปขอเนี่ยคือแบบให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ก็นี่ไง
สิ่งไม่ดีนี้ก็คือให้ไป
ก็ออกไปไงสิ่งดีๆก็ออก
แพทก็พูดแบบ
ใช
ไป
นี้
อ๋
ไอ้สิ่งไม่ดีออก
่
อ
ไป
ไม่ก็เพี้ยนไหมล่ะเวลาจะมีแฟนปุ๊บก็ต้องเอาไปเทียบว่าสมมติมีแฟน10 คน
เออ
ให้หมอดูเทียบว่าคนไหนดีสุด
ใช่
โอ้มึงเลือกได้จริงๆเลยนะไอ้น้ำ
โหน่ากลัว
จริงเหรอ
มีเนี่ยนั่งดูด้วยกัน
น้ำ
นั่งดูด้วยกัน
10 คนเลยเหรอ
เสร็จเขาก็จะเปิดก่อน
อยู่แล้วเรามันแซ่บ
เขาจะเปิดก่อน10 ใบเป็นดวงโดยรวม
อ่า
สักพักขออนุญาตแยกกองทีละ3 ใบ เราบอกแยกกองคืออะไร
เออ
อ๋อกองเนี้ยแล้วก็เปิดรูปผู้ชาย
อ่า
นึกถึงเขา
เออ
อ่ะมองหน้าแล้วก็เปิด
เป็นบุคคลไหม
เป็นบุคคล
3 ใบเสร็จเปลี่ยนรูป
อ่า
มองหน้าแล้วก็อีก3 ใบและเทียบกันดูว่าชุดไหนได้ไพ่
คนไหน
ดีสุด
ดีสุด
ชุดไหนได้ The World The Star The Sun
นี่เลือกคนนั้น
เลือกคนไหนเลือกคนที่ได้ The Devil อยากจะรู้ไงว่ามันจะเร็วขนาดไหนวะโอเค
โอ้สิ
Devil มันคืออะไรบ้าถ้ากูเปิดได้ Devil มันคือผูกมัดกันไว้
ไม่
มันคือ
อ๋อ
Devil คือความลุ่มหลง
ความรุ่มหลง
ลุ่มหลงไง
อ๋อ
ความแสว
เออ
เรื่องไพ่ให้ถามนาง
หนูจะเป็นหมอดูแล้วเนี่ยอีกนิดนึงอะ
จริงเหรอ
อืม
อ๋อที่เมื่อก่อนแกมาแล้วแกมีหมอดูมาเปิดไพ่อะนะ
แพทเปิดตลอด
อีนี่ก็
หรอ
มันเปิดตลอด
หรอ
เหมือนฉันต้องนั่งฉันก็เรียก
นี่ก็เป็นไงเนี่ยอยู่แก๊งเดียวกันได้เลย
อุ้ยมานั่ง จริงฉันก็นั่งดูไอ้อุ้ยทั้งวันเธออยู่ไหนเธอ
อ่า
เออ
บางทีเราติดขัดอะ เราไม่รู้เราจะเลือกทางไหนอะ
เออ
เราก็เปิดซะหน่อย
เพื่อนำทางหน่อย
นำทางหน่อยโอ
เออ้ อืม
แก ฉันถามจริงนะทุกวันนี้ไอ้แพทเป็นสัญลักษณ์ของการมีแฟนเด็กเนาะ
ใช่งงเหมือนกัน
แกเป็นสัญลักษณ์ โอเคละเรายังไม่ถึงรุ่นเอชุติมาที่วันนึงห่างกัน31
เออ
ปีอะ
แพทว่าไปไม่ถึงอะแพทอะแพทคิดว่าแพทไปไม่ถึง
ก็ไม่แน่เพราะตอนนี้เราอายุ40ใช่ไหม4
แล้วถ้าอีกหน่อย50 บาทเป็นไปได้นะ
ใช่กว่า
ไม่คือจริงๆอะณตอนเนี้ยถ้าถามนะ แพทเวลาเราดูไพ่อะ
เออ
ถ้าเราสนใจอันไหนอะอันนั้นจะเป็นอันดับแรกในเป็นหัวข้อถาม
อืม
อืม
ความรักสำหรับแพทคือหัวข้อสุดท้ายไปแล้ว
โอเค
อืม
เมื่ออายุมันมากขึ้น
ใช่อืม
ใช่ค่ะ แล้วเรามีลูก
เออ
แพทอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะตรงนั้นคือเรามีจุดโฟกัสคือ
ไม่เหมือนอ่าใช่
อืม
เราดูวันที่เขาโตขึ้น
อืม
ลูกเราอะคือก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเผอิญว่าคนที่เข้ามาหาเราอะเขาก็
อื มอืม
เขาก็ดูแลแล้วเราลูกเราก็เป็นคนเลือกให้เราด้วยว่า
อืม
คือมีอยู่วันหนึ่งที่เราแบบเราคิดว่ามันหมดแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เราก็บอกให้เขาอ่ะเดินออกจากเราไปได้เลยแต่คนที่ขอเราไม่ใช่เขาแต่เป็นลูกเรา
อืม อืม
อ๋อ
อืม
บอกว่าเขาพูดเลยว่าแม่อย่าเลิกแม่อย่าเลิกคุยได้ไหมอ่ะ
เลซี่เป็นคนบอกแพทเองเหรอ
เขาขอเลยเขาบอกแม่อย่าเลิกคุยได้ไหม
อ๋อ
ชอบคนนี้
โอเคเพราะชอบคนนี้
เธอชอบคนนี้
เพราะเขาดูแลเลสซิ่งได้แบบเขาเข้ากันเป็นอย่างดี
อ๋อ
โอ้โห
เป็นเพื่อนเล่นไงเพื่อนเล่น
ใช่
แล้วมีกระแสว่าอย่างนี้จริงไหมน้องแพท
เออ
ก่อนนอนอันนี้เรื่องจริงเหรอเทพนมนะ
จริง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  เทพนม
เออก่อนนอนเลยเหรอ
คือผมก็ไม่ได้บังคับเขานะ
ไหว้เหรอ
อ๋อ
จริงเหรอถามจริง
จริง
กราบก่อนนอนอ่ะ
ยิ่งกว่าสิ่ง
อ๋อ
จริงเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าศาลพระภูมิ
ยังไงนะ
อุ้ยตายแล้ว
เช้าเย็น
เรื่องราวมันเกิด
นภพา
งงงง
จากเปิดไพ่
เหรอ
เออ
เขาอะเขามังกรแพทเสือ
อ่า
เออ
อืม
พอเปิดปุ๊บอะไพ่มันบอกว่ามังกรอะ ใหญ่เราก็ใหญ่
อืม อ่า
อืม
เราไม่อยากให้ใครมาใหญ่เหนือเราเพราะเราต้องเป็นคนดูแลงานทั้งหมด
อืม อืม
อืม
เออ
เราจะผลักเขาออกไปเพียงแค่ดวงบอกว่าเขาใหญ่กว่าเราไม่ได้
อ๋อ
เขาก็เลยหันไปหาหมอดูว่า
แล้วแก้ยัง
แล้วต้องทำยัง
แก้
ไงครับ
ไง
ยังไงหมอดูก็เลยบอกว่าทำยังไงก็ได้เหมือนให้ความเคารพว่าคนนี้ใหญ่กว่าเรา
ก็เลยยกมือ
อ๋อเหรอ
เลยยกมือไหว้ทุก
ไหว้
เออยกมือ
วัน
อีนี่มันเหมือนแม่นะมึง
ไหว้
เออ
แพทก็บอก
<laughs>
มันเหมือนแม่นะเว้ย ไม่ต้องทำก็ได้เพราะด้วย
อืม
โอ้
อายุกูก็เหมือนแม่มึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
เออฮะ
อะไรที่ก็แล้วแต่ถ้าทำแล้วเขาสบายใจและทำให้เราสบายใจเขาอยากทำ
อืม
อ
อ่าฮะ
ไม่ได้พี่เชาไม่ได้บังคับแต่ด้วย
ืม
อืม
เขารู้สึกว่าเขาไม่
ความรู้สึก feeling
เขารู้สึกแล้ว happy happy อาจจะเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆ
อยากข่มเรา แค่
เออ
ที่ทำให้อยู่ด้วยกันได้
เล็กๆน้อยๆ ใช่
อ่า